มักเล่นเนอะครับมักเล่นเนอะมักเล่นเนอะ
ชิงก็แปลงหัวดีๆเลยบอกโอ้
เอากูขึ้นไป
แล้วแล้วคิงลงไปอย่างหันน่ะบัดนี้
ไอ้ควายเอ้ย
ก็ว้ายมาตุยเลยว้ายมาตุยเลย
เอาไปเลย
ขึ้นมา
แบกดีๆแบกดีๆก่ะ
บังเง่า
เฮ้ยควายเอ้ย
พวกมึง
ตัดไม้อันยาวขนาดนี้มาให้กูช่วยเก็บบอลเนี่ยนะ
ปากหน่อยเฮ้ยช่วยกันเนี่ย วักแรก
โอ้ไม่เอาละ
จะได้ละเนี่ย
แต่น้อยเดียว
หาวิธีอื่นเถอะหาวิธีอื่นไป ไป
แล้วยังไง
เนี่ยไอ้คำมึงค่อยเอาลงเลยแค่เนี้ยใกล้แค่เอื้อมมึงเชื่อกูเดี๋ยวมึงเก็บบอลมาส่งให้พวกกูเดี๋ยวกูรับแล้วก็เดี๋ยวดึงมึงขึ้นมาง่าย
ลูกบอลกับเสื้อเหมือนเดียว
เออ กูไม่ลงแล้วจะได้ไม่ต้องเปียกกันละ
เออได้กะมา
เออ
นะ
ไป
มาห้าชิบหายมันปั๊มตาย ได้บอลแล้วก็สายหายอ่ะ โอ้มาช่วยหาขึ้นคนแรก มาแล่มาแล่ใจไม่ไหนโอ้ยนิน